สวัสดีครับวันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยว่าทำไมเราชาร์จแบตเตอรี่โดรนทิ้งไว้ยังไม่ได้ใช้งานทำไมแบตลดลง สาเหตุหลักๆมีประมาณ 4 สาเหตุครับ สาเหตุที่ 1 แบตเตอรี่เสื่อมสภาพครับแบตเตอรี่ทุกก้อนมีอายุการใช้งานพอใช้ไปนานๆ การเก็บประจุไฟฟ้าก็จะน้อยลง และก็จ่ายกระแสไฟฟ้าเร็วขึ้น 2. การปล่อยประจุเองตามธรรมชาติจะสามารถเกิดขึ้นได้เมื่อเราเก็บแบตเตอรี่ไว้ในพื้นที่ที่มีอุณหภูมิสูง 3. มีการใช้ไฟเพื่อเลี้ยงระบบภายในของตัวอุปกรณ์เอง 4. ความต้านทานของแบตเตอรี่สูงขึ้น ถึงแม้ว่าจะชาร์จเต็ม แต่ก็จ่ายไฟได้น้อยลง สาเหตุเกิดจากการเสื่อมสภาพ สิ่งที่ควรทำในการดูแลแบตเตอรี่ของเรา 1. ตรวจสภาพแบตเตอรี่อยู่เป็นประจำ ถ้าเก่าควรเปลี่ยนใหม่ 2. หลีกเลี่ยงการเก็บแบตเตอรี่ไว้ในพื้นที่ที่มีอุณหภูมิสูง 3. หมั่นตรวจสอบระบบว่าโดรนกับแบตเตอรี่มีการเชื่อมต่อกันภายในหรือไม่ ถ้ามีให้ปิด 4. ไม่ควรชาร์จแบตเตอรี่ในขณะที่ก้อนแบตเตอรี่ยังมีอุณหภูมิที่สูงอยู่ หรือชาร์จทันทีหลังจากการใช้งาน และ 5. หมั่นคลายประจุไฟฟ้าออกจากแบตเตอรี่เป็นระยะระยะอย่างน้อยเดือนละ 1 ครั้ง เพื่อให้เกิดการหมุนเวียนของประจุไฟฟ้าภายในก้อนแบตเตอรี่เอง และที่สำคัญป้องกันแบตเตอรี่ของเราบวม เมื่อรู้เทคนิคการดูแลการบำรุงรักษาให้แบตเตอรี่ของเรามีอายุการใช้งานที่ยาวนานแล้ว เรามาคลายประจุไฟฟ้าในก้อนแบตเตอรี่กันครับ
ความเร็วลม8-10 น็อต
Home point updated.
ถ้าดูแล้วคลิปนี้มีประโยชน์ครับ อย่าลืมส่งไปให้เพื่อนๆของเราที่มีโดรนไม่ว่าจะเป็นโดรนการเกษตร หรือโดรนที่เรานำมาถ่ายภาพถ่ายคลิปวิดีโอให้ชมด้วยนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ในการใช้งานอุปกรณ์ของเราให้ยาวนาน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องต่อภูเขา Channel ด้วยครับ ขอบคุณครับ